นี่ก็นั่งเบิ่งโทรศัพท์
สบายดีพี่น้อง
เด้ ไอ้ผู้ซีไปนั่งอยู่ห่ม
เบิ่ง เอ้ย ผู้ซีเบิ่งโทรศัพท์ น้องแปเป็นคนเกี่ยว สบายดีพี่น้อง ควายแปมาสอดทางนี้อีกแล้วพี่น้อง
ไปตกหนอง
หัวใจสลอ
มา
อุ้ย มันกอใหญ่ปานนี้ติ บ่ เอ้า ที่นี่ก็บ่ได้เห็นกอนะ โอ้ ได้หลายเติบอยู่เลย
ได้ละสองสามหมดจ้ะ
เด้
อ้าว ยังคือได้จูงบัดนี้ อ้าว สิจูงไปไสบัดนี้ อยู่ไสน่ะ ลูกไอ้แพ้ว มาดูมันเอาหนองมันกลุ่มเลย น้อยๆ นี่ก็ มึงเบิ่งน่ะ มันสิคือมึงเลย ขี้เขียว ต่อยเนื้อต่อยเนื้ออยู่
โอ้ย ดีบ่คือน้องเขา
อีกีน อีกีนเป็นอะไร
ดื้อไม่ไงน้องเขายังหื้อกว่า
ไม่ได้ปลาน้องเขาผู้ อีกีมันดื้อไม่ง่าย
เอ้ย ผู้ชีเห็นแม่ชื้อมาเราไปเกี่ยวเลย ตะกี้แล้วนางเบิ่งโทรศัพท์บักเฮิง
เออ
เอ้ย แม่ชื้อมาย่านแม่ชื้อด่า มาสิครบอีติ
ยายแปเด้ ลาวฉลาดได้พี่น้องเอ้ย ลาวหาหลอกเกี่ยวเอาในหนองเฮา ลาวก็เตรียมสิมาไผกัน ลาวก็สิมาขายให้เฮาต่ออีกพี่น้อง เออ หัวขางหยางขางหยาง คนหัวดีเขาว่า
อย่างรักชูเฮาก็ได้
นะ
กินน้ำคนโง่วะ
โอ้โห <laughs> ว่าเจนมาตกหนองเออ <laughs> มาฟังดูอีสี คนหัวดีกินนมคนโง่ว่าซั่น สรุปกูนี่โง่ว่าซั่นน่ะเนาะ กินนมกูอยู่คู่มื้อคู่เว็นนั่นตายเลย กูจะได้ฉลาดแหละคะแนวนี่ ฮะ
ไปอันนั้นเห็นบ่
ฮะ
ถ้าอันนั้น แต่ไผซ่าสะท้อนว่าไล่แม่หัวก็ยังว่าอยากมาไล่เพื่อนสะท้อน
เออ โอ้ย คนหัวดีหากินนำคนโง่เราอะ
พอได้เปลืองไปอีก
พอได้ประหยัดของตัวเองพอวะ ตายเลยเนาะ ไม่ธรรมดาได้นี่
ไปไปเด้อ ดีรู้เฮา
บ่ได้สอนจักเทื่อยายเอ้ย
สอนสิ
อันนั้นหญ้าคาพี่น้อง หญ้าแฝกกับหญ้าคาบ่ได้คือกันได้
ได้เกือบเดือน ได้เกิด
มึงอยากได้เกิด
หน้าท้องมันก็ดีปานใด เจอคู่หาร้อยคือเก่าเลยกูก็ไปซื้อคือเก่าที่มึงอยากไปซื้อ
หาซื้อเอาคู่ละ100 กว่าบาททันเด้
ซื้อคู่ร้อยแล้ว
มึงเห็นบ่มาในตีนอีดาวนั่นมันดีในตีนอีดาวใส่คู่มือนี่นั่น มันจะมีสีดำสีเขียวงามอีก ในตีนอีดาวนึงมึงเบิ่งในตีนอีดาวแล้วก็ถามมันว่าเกิดมึงซื้ออยู่ไสวะสิ
แต่มันซื้ออยู่เพื่อนไง
หนันที่เพื่อนมันเถอะบุ้งก็มี แถมงามอีกในตีนอีดาวกูเห็นมันใส่อยู่อปุอยู่ ไปเท่าได้ เดี๋ยวไปอยู่บ้านกรุงเทพนะ แน่บ่ได้เริ่มกิจการอีกบ่สนะ เปิดได้มื้ออื่นเขาก็เปิด
บ่ได้ไปบ่
เขาพักแต่มื้อเดียวได้มื้ออื่นเขาก็เข้าอีก
บ่
เขาไปเซ็งตีมื้อนี่
โรงเรียนคุณหมอเขาผักเอง
ไอ้ยินเขาว่าเมื่อย ขับรถบ่ได้ออกไปเอาอะนะ เปลือกกระโพดอะนะกระโพดอีก นั่นนี่เด้งานอันนี้ งานอัดขี้งัวนี่ มันอยู่บ้านนอกไก
วันละ400ผู้ใด โห อยู่เวียงจันทน์บ่ เออสิไปมื้ออื่นนี่ อืมเจ้าก็สิเริ่มกิจการขายอีกบ่นี่
เมื่ออื่นโรงเรียนจะมาผักเอง
พักจากมื้อโรงเรียนมึง จักหน่อยเข้ามือฮื้อมาเข้าอีกพวกม.ปลายนี่
วันที่22
พังเบิ่งมื้ออื่นนี่แหละ
ผักเฮิง แล้วกูไปแสละกูบ่ มาลืม
พอดีทอด
ทอด
อัดขี้งัวน่ะบ่ไปบ่บ่ได้เฮ็ดปัดเฮ็ดเบอร์ ใครอยากได้เป็นครอบครัวก็ได้ ถ้าถามอีซีไทยเถื่อเลย
ก็ยังให้ชี้ไป <coughs>
นี่นะอัน คนลาวเนี่ยได้เป็นอันหัวหน้างานนะ แม่อันพ่อเฒ่าอีแขกสามน่ะเป็นหัวหน้างาน
กูสิเฮ็ดหยัง กูสิมีเวียกหยัง
เลยขี้อย่างได้อยู่
เจ๊สมาร์ท
คงคิดว่า
เขาหายเนี่ยได้ก็เพิ่นหายขี้งัวนะ
ฮะ
ว่าเขาหายเนี่ยได้หายขี้งัวนะ
หาขี้หัวนะ เพื่อมื้อหนึ่ง400
มื้อหนึ่ง400 บาท
เขาบอกว่าไปเวียงแล้วมันก็สิบ่ได้ไป ทางเขาหายมื้อละ 350,000 ตกเป็นเดือนก็เดือนละ 15,000 เนาะ
อืม
เรื่องก็สิฮอด เฮามาไกล
เพื่อสิได้ทุนลงไป
ที่มังย่อม
เดือนหนึ่งยังบ่ได้ทุน
อืม
กินข้าวตัวเองซ้ำนะฮะเนาะ
แลงมื้ออื่นบ่ พ่อเฒ่าสิไปนี่
แลงมื้ออื่น
มึงดูอีน้อยๆนะ มันเอาน้องนะ กุ้มเนาะ กุ้มเนาะ เขาไปนำกันวะ ขณะนั่งคกหมกอยู่นะ
บ้านนอก
มันก็ฮ้อนนะเจ๊สีเอ้ย เบิ่งเอาเจ๊แปรน่ะบ่เห็นฮ้อน
เพิ่นมาลากแพงแก่
ฮะ แล้วก็ มันสิเป็นเจี้ยแล้วต่อไปก็ดิ เปื่อยรวมๆ เบิดเงินแล้ว
ได้ยินว่าอันโตอันบักอาโพดนะ เห็นบ้านอาพวกไป คนบ้านอาพวก โอ้ย <coughs> ขับรถไปเอานะ ขับรถบ่เป็นก็คมแฮงให้ไปว่าซั่น
บ่เดียวกันนี่บ่จัก เขาลาออกก็ได้เฮ้ย
บ่อนมันหลายบ่อนได
สระบุรีอันนี้
หลายบ่อน แล้วว่าไปเบิ่งลางเทื่อมันบ่ทุกข์แล้วว่านะ
ตายเนี่ยมันยากอะหยังยากมันไปตัดเอง แล้วก็มันสิมาคันขนาดเองนะ มาใส่เครื่องเอง รถเนี่ยว่าไปมันไปตัดเอาแล้วมันสับให้เรียบร้อยเนาะ ตายมันยาก ไปก็บ่ไหวติ มันบ่มีรถเลย สองสามมื้อรถเทื่อหนึ่งบ่ไหวเลย
เหลือจักพันเฮ้ยเงินมึงบัดนี้
เหลือ 3,000
เหลือ 3,000 ปลาย
บ่อนนั้น
มึงสิไปซื้อหยังต่อบัดนี้ กูสิสัมภาษณ์มึง เงิน 3,000 ปลาย มึงสิไปซื้อหยังต่อ
ได้ธงอยู่เฮ้ย ธงพายกับเกิบ กับเสื้อ เสื้อแขนยาว ใส่เสื้อแขนยาว
มึงอยากได้ธง มึงสิไปซื้ออยู่ทางใด คันซื้ออยู่บุญน่ะมันแพงเด้อ กูสิไปซื้อคันอันนั้นน่
ะ ไทย ของไทย
อยากได้ธงอยากได้เกิบ ก็ไปซื้อเอาเฮ้ย พอมีเงิน
เกิบนึงเอาคู่ละ 100 100 ปลาย
หาเสื้อโตงามๆ เนี่ยไปของอีดาวใส่น่ะ กูยังว่า
ถามอีดาว
เออ
เฮาย่านมันซื้อในฮ้าน บ่ได้ซื้อ เฮาย่านมันเอาในฮ้านนี่
แต่ทีแรกอีแม่บ่อยากได้เด้ ไปคืนเอา เฮ้ย
ก็พูดนะ
แต่ทีแรกลาวบ่อยากได้เด้ ผู้นี้ได้คงไม่เอา
นั่นหายืมบ่
เขาขัดนมคู่มื้อแฮงก็เมื่อย กี้คือเฮาไปรีดเนี่ยว่าเขาบ่ได้ขัดนม อันนี้นมเสียนมบ่เสีย เขาก็ขัดออกต่างหาก
โอ้ย ปะโต้นเจ้า
เงิน 6,000 เด้เนาะ ผัวมึงเอา 1,000 แม่นบ่
กะจ่มตายคู่มื้อ โอ้ย บ่ไหว บ่ไหว เฮาสิขึ้นมาแล้ว เดือนหน้าสิขึ้นมาแล้ว ง
ามอยู่เฮ้ย
เนี่ย
บ่นะธง
ก็งามหั้นแหล้ว
ช่วงเขาบ่ขัดนมน่ะบ่เมื่อย บ่เมื่อยหยัง
เกิบฮะ
ใส่ก็ใส่
ธง
มันก็งามอยู่ซั่นแล้ว <coughs> ใครก่อยต้องไปหาซื้อแถวอันงานบุญ
คันเฮาเคยแล้วก็บ่เมื่อยดอกเนาะ
ไปเลือกเอาแล้วอยู่ฮ้านเขานะ ฮ้านแม่วอนปากซ่องหั้นน่ะ อึดหยัง รับทราบอยู่ทางในหยังว่าแล้ว
ก็เถอะ
หึ เสียงไผ
ไผ
ยายทองนั่งอยู่ มีเงินก็ซื้อเอานั่นแหละ ตัวเองอยากได้ ปะไว้ก็จั่งได๋ ผัวมึงขอน้อยขอใหญ่แล้วก็เบิด มึงถามผัวมึงแล้วว่าเงินเบิดแล้ว มึงบ่ถามเลย
หาแนวกินมากิน
เงินมันเอาไปนะ
หมากข้าวโพดใหญ่ได้จ้ะ
ฮะ
หมากข้าวโพดใหญ่เนาะ
เฮ็ดผักกะเด้ หาก็เลือกมา
FC ว่าสาวซุยว่าซั่น เจ้าตีกับบ่าวใจเด้อซั่นบ่ มันจั่งสิได้เงินคืออีสีว่าซั่น <laughs> มันสิให้ข่อย ข่อยสิตีให้เบิ่งนี่ เจ้าแบบใด เอาแบบ เอารุ่นหยอดน้ำข้าวต้มแห่งดีว่าซั่น มันสิคุ้มอยู่บ่เฮ้ย มันสิได้เข้าโรงก่อนซะบ่เฮ้ย เห็นมาคอมเมนต์ในช่องกูดอกโย
แล่นไปตี
<laughs> เห็นอีสีได้เงิน อีสีตีกันกับผัวเพราะว่าได้เงิน แม่ใจดีฝากมาให้รวมๆ แล้วเมื่อวานนี่เกือบจะพอหมื่น
ปากันแล้วบ่
บ่ได้ปาแหละ
เป็นหยังคือตีซะ
ตีซื่อๆ นี่นะ อยากตี ฮ้ายกันแล้วก็ตี เออ แล้วเพิ่นก็ฝากเงินมาให้ใช้ เขาตีกันเรื่องเงิน เขาสอเขาสนกันหลายเด้ เขาได้เงินแล้วเขาก็อยู่ไผอยู่มัน บัดนี้ก็ผัวมันก็คือจั่งว่าเฮ็ดเวียกกุ่นๆ อยู่บัดนี้ เออ คันบ่มีเงินแล้วตีกัน เอาได้เงินนั่นในมื้อเช้านี่เฮ็ดเวียกกุ่นๆ เนาะสิ เออ เฮ็ดบ่ได้บอก เว้านัวหัวม่วนยิ้มใส่เมีย แล้วเอฟซีมาบอกเฮาว่าสาวซุยจะตีกับบ่าวใจเด้อว่าซั่น มันจั่งได้เงินว่าซั่น ใส่จักหมื่นยังว่าสิตีนี่ บ่มีเวียกก็บ่ตีแล้วพี่น้องเอ้ย ไปตีมันก็เจ็บแต่ว่าเนาะ อันนี้เขาก็ตีกันอีหลีเฮ้ย เขาก็เดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องคำเขา เขาก็ดี เขาก็หย่องกันของแท้โลด เฮาละบ่มีเวียกแล้วสิไปตีกันเล่น มันก็บ่แม่น มันก็บ่ทำทรงแหละพี่น้องเอ้ย คันมันหึนใส่กัน คันมันมีแนวผิดน่ะ บ่จำเป็นต้องจ้างดอกพี่น้องเอ้ย ตีเอง เอาของก็จนสิเมือบ่ได้ว่าซั่น มื้อวานนี่แม่ใหญ่แปก็ดี ของกินของอยู่ อึดหิวหลาย กินบ่อิ่มบ่เต็ม เขาตีกัน ว้าย มันฮุบเมือมื้อวานนี่ เงินก็ได้อีก อีสีก็ได้เงินเพราะอีสีอีกกับผัว แต่อีสีกับผัวก็ 6,000 บาทบ่เฮ้ย แปแปดอีกบาทหนึ่งก็ เฮ้ย ประวัติศาสตร์เด้อ บ่มีไผเคยเห็นเด้อแบบนี้ มนุษย์เฮาเบิดเท่านั้นแล้ว เรื่องเงินเรื่องทอง แต่จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณที่เบิ่งที่แยงยายแปกับอีสี ครอบครัวยายแป สาธุบุญให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน
โอ้ย เตี้ย เล่นน้ำ